บ้านหลังเล็กๆที่ใกล้จะผุพังไปตามกาลเวลา บ้านหลังนี้มีไฟฟ้าใช้เมื่อไม่นานมานี้เอง ผู้อาศัยก็คือคุณยายเสถียร อายุ เจ็ดสิบ ปี กับหลานจินจุฑาหรือน้องครีม อายุ เจ็ด ปี ที่พิการตั้งแต่กำเนิด
ท่านเป็นครอบครัวที่ที่ด้อยโอกาส แล้วก็สามีก็เสียชีวิตนี่แหละค่ะค่ะ แล้วมาได้หลานสาว หลานสาวก็ เป็นโรคพิการนี่ค่ะก็เรา ก็คุณยายก็ไม่สามารถที่จะไปหาประกอบอาชีพได้
น้องครีมเป็นเด็กที่น่าสงสาร พ่อแม่หย่าร้างกัน ส่วนแม่นั้นก็ต้องไปทำงานต่างจังหวัด เพื่อส่งเงินมาให้ผู้เป็นแม่ดูแลหลาน เงินที่ส่งมายายเสถียรก็ใช้อย่างประหยัด เดือนไหนลูกสาวส่งไม่ทัน ก็ต้องไปติดร้านค้าก่อน ยายบอกกับทีมงานว่าตัวเองหิวไม่เป็นไร อย่าให้หลานต้องอดเลย
ก็กินไปน้ำพี่น้ำน้องคนละกับน้ำลูกคนเลย ส่งมาเท่าไหร่ก็ซื้อข้าวซื้อนม
วันนี้ของยายเสถียรไม่ได้อยู่เพียงลำพัง มีเพื่อนบ้านที่ใจดี และยังมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม คอยมาให้กำลังใจอยู่สม่ำเสมอ
พอเรามาดูแลเขา ใช่มันคือแบบน้ำลายหรืออะไรที่มันเหม็นเด็กกลุ่มนี้จะไม่ค่อยแปรงฟัน แต่แต่เรานึกขึ้นว่าอ่ะบางครั้งเราทำหน้าที่นี้มันเหมือนการทำบุญทำบุญกับคนคือมันได้บุญมากที่สุดแล้วค่ะ
ถึงแม้ยายเสถียรจะยากจนเงินทอง แต่ยายเสถียรก็มากด้วยความรักที่มีให้กับหลานสาว ถึงจะลำบากเพียงไหน ก็ลำบากเพียงกาย แต่ใจเป็นสุขก็เพียงพอ
ถ้าได้โอกาสจากสังคมให้ความช่วยเหลือคุณยายนั้นก็จะสามารถมีชีวิตและก็มี กำลังใจที่ต่อสู้กับชีวิตต่อไปนะครับ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ร่วมมอบทุน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บริจาค ห้าพัน บาท และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคอีก สองพันห้าร้อย บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับยายเสถียรและน้องครีมต่อไป